อืมเพื่อนอยู่ไหนนะ อันนี้
อเด
มาเพื่อน ช่วยด้วย
อ
ช่วยืด้วย
มจะได้ดูดูดู
มันคือศัตรูเรา
ว้า
ถึงเวลาแล้วแหละ เอาเลย มายิง ยิงก่อนเขาบอกว่ายิงก่อนได้เปรียบ กดก่อนได้เปรียบ ต้องมาปรับอีก อุ้ย แดงแดง เพื่อนอย่าตายฉันมาช่วยแล้ว ลูก ลูกคือเส้นชีวิต เบบีเบ โอ้โห สามสิบ ต่อจาก สิบสองจุด ว้าว มันบาลานซ์ มันจะทะลุกำแพงได้ไหม ไม่หายตัว ตัวสูงๆใหญ่ๆเนี่ย ตัวสูงใหญ่ๆก็ต้องซ่อนตรงนี้ แต่ก็ยังหา แต่ตัวเล็กๆอะเห็นอย่างง่าย ฮะเห็นเห็นยาก หนีอย่างไว ที่บอกเลย ฟ้าเกือบโดนที่ ซอบซับ ที่จะตายแล้วก็เพื่อนด้วย เพื่อนรอดที่อย่าเพิ่งตาย ไอ้ลาล่าตัวนี้มันเก่งนะ มันจะจะช้าเลย ที่ต้องยิงเท่านั้นถึงจะโดน ความแม่นยำความแม่นยำของยิง ยิงสิ การยิงมันทำไมมันแม่นแม่นยำขนาดนี้ ต้องยิง ก็ เพื่อนที่ยังไม่ตาย พี่ก็จะตาย ไอ้ อู้เจ็บเจ็บเจ็บ ซ่อน ซ่อนไม่ได้มันเจอ เพื่อนเจอพี่ ฉันช่วยนายอยู่ เออระเบิด มาแล้ว เฮ้ยอะไรอ่ะ อีวอลูชั่นเหรอ ไม่ฉันมา เธอไงล่ะ ตายไปหนึ่ง ไม่ นี่เพื่อนของฉัน แกอย่าทำร้ายเขา อีอะ มาเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอออย่าทำร้ายเพื่อนฉัน หนานี้ ไปข้างในเหรอไปรอฉัน ชีวิตเพื่อน ขอบคุณมาก ที่ให้ชีวิตฉัน เฮ้ย หรือว่า ผมว่าเหรอ เย่ บายบาย บายบาย บายบาย